อายเอ๋ยพอแต่เลี้ยวกะละแม่นเห็นหน้า โอ้คนงามเอ๋ยแม่นหันมาส่งยิ้มปล่อยลอยได้ปล่อยลอย โอ้หนอคันแม่นแหวนน้องอยากใส่ก้อย เป็นสร้อยน้องอยากใส่คอได้ อีหลีละพ่อคนงามเอ๋ย คนงามหลาย ยวกยวก ยวกยวก อายเอ๋ยมายังอายตั้งแต่น้องต่ำต้อย เทนอชายเอ๋ยได้แต่คอยเห็นคอตั้งบ่าได้ โอ้หนอเพียงตะหวังน้องก็ยังบอกกล้า ฐานะน้องบ่อำนวยได้ความสวยน้องก็บ่เป็นใจเอ๋ย เหลือใจหลาย แอมว่าคันลองเวอร์ชันนี้ลองให้ผู้เฒ่าฟ้อนอยู่บ้าน สเปคในใจตรงกับอ้ายที่สุด แต่ก็มาสะดุดตรงที่น้องบ่สม หน้าตาก็สวยบ่พอ สาวต่อจว ความรู้ชั้นป.ประถม ยามอ้ายเดินกายน้องยังหลบสายตาก้ม แอบฮักแอบชมแล้วยังเที่ยวข่มหัวใจ ปากอยากอายแต่สายตาอยากมอง หูตัวเจ้าของบ่กล้าเกี่ยวข้องดอกเด้ออ้าย ยามได้พ้อหน้าแอบส่งสายตาทักทาย ยามได้พ้อหน้าแอบส่งสายตาทักทาย ก็เป็นบุญหัวใจ บ่กล้าเว้าหลายอยากอายผู้บ่าว